สวัสดีครับคลิปนี้ก็พามายิงปลาคือเก่าแล้วครับ พาโนดกำลัง เตรียมเครื่องครับ กำลัง วอร์มเครื่องครับสิลงยิงปลาครับ ครับ สายยาง ติดเครื่องกำลังแต่งตัวสิลงแล้วครับ มาติดตามลุ้นนำกันครับมื้อนี้ว่าสิมานบ่ครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศช่วง ตีสามครับ เขื่อนสิรินธร สว่างไสวคือเก่าครับ เต็มไปด้วยแพปลาแก้วครับ ครับ เป็นหางยิงปลาครับ หางลอยน้ำ โอเคครับมาติดตามกันครับ ครับ พานโอดเอาขึ้นมาแล้วครับแต้มแรก ปลานิ่นครับใส่โล่เลยครับ ยิ่งด้วยเล็กแหลมเส้นเดียวครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ฝนตกครับโอ้ โอ้ระวังระวัง โอ้ โล่บวกครับตัวนี้ ใส่โล่บวกกับ ทะลุนะครับเล็กแหลมเส้นเดียว ยางเส้นเดียวพอ นี่ครับยางยิงปลาเส้นเดียว แต่ว่า มัดเสือกติดกับมือไว้ครับ ปลามันสิผ่าไปเลยครับ โอเคครับ โอ้แต้มนี่สวยงามครับ ติดตามตัวต่อไปครับ นะครับ เป็นไม้แล้วครับแต้มหนึ่งครับ บรรยากาศฝนตกครับ สามแต้มครับพี่น้อง ตามตัวต่อไปครับ ไม่แล้วครับแต้มหนึ่งใส่สวยแล้วครับแต่งามเลยครับ โอเคครับติดตามตัวต่อไปครับ มาเบิ่งปลาล่วงกันครับ วันนี้ประมาณไปได้ครับฝนกับลมมาพา ฮักกระตาแล้วก็จะแปดกิโลเลยครับ ครับ ปลารวมครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ